สวัสดีครับ สวัสดี ยามเย็นนะครับ ขออนุญาตนะครับนำเสนอนะครับ ช่องพังแป็ปซี่นะครับ กับน้องอ้อมนะครับ นี่เลยพาพี่แป๊บซี่นะครับกับน้องอ้อมมาอาบน้ำ น้ำมูลนะครับ น้ำมูลนะครับ ผม น้องอ้อมลงไปแล้วครับแป๊บซี่เพิ่งเดินตามหลังไปนะครับคุณแม่ ดูแป๊บซี่จะอาบเองได้ไหมวันนี้ไม่ได้บังคับแป๊บซี่นะครับ ปล่อยตามใจอาบเลยนะครับ รู้จะอาบหรือเปล่า รอลุ้นนะครับ เอาแป๊บซี่อาบเลยวะ ซี่นอนลงเลยแป๊บซี่เร็ว เป๊ปซี่ นะครับไม่ไม่นอนลึกครับ ตื่นเขินๆเลยพี่เป๊ปซี่อาบอะไรยังอาบแล้วน้องอ้อมเล่นเลยครับ
นี่ นี่ ลง ลงเว้ย ลง ลง
หมดแล้วพี่เป๊ปซี่หมดแล้วครับหมดแล้ว
ลงมานะลง
หมดแล้วครับเป๊ปซี่หมดแล้ว
พี่นะลงพี่
พี่อาบเลยทีแล้ววันนี้ไม่ได้บังคับพี่เป๊ปซี่อาบนะครับพี่ซี่อาบเอง ซักซิโคลนออกเองนะครับผม
มาเลยกระเตะนั่น ลง
เออ อาบเลยครับ
ลงมา
โอ้หมด หายไปเลยครับโอ้โห อาบคนตัวเองก็เป็นด้วยพี่เป๊ปซี่
ลงสินะลง
สั่งง่ายด้วยนะครับ เป๊ปซี่นี่เชื่องมากเลย
หลับเลยหลับลง
นอนเลยลูก
หลับลงเร็วสิ
นอนลง นอนลงแล้ว น้องอ้อมเป่าน้ำขึ้นหน่อยโชว์หน่อยน้องอ้อม โอ้สั่งได้นะครับสั่งได้นะครับ
หลับลงเร็วหลับลง
เป๊ปซี่สั่งได้เลย น้องอ้อมเป่าน้ำขึ้นสูงบนสูงน้องอ้อมเป่าน้ำหน่อยโชว์หน่อย
หลับบน
ซี่เป่าน้ำบนสูงก่อน
หลับบนเร็ว หลับบน หลับบนสูงบนหลับบน หลับบนเป่า
โอ้เป่าน้ำกันด้วยนะครับเอาน้องอ้อมเป่าแล้วนะครับพี่เป๊ปซี่ไม่เป่าเลย พี่เป๊ปซี่ไม่เป่าเลยพี่เป๊ปซี่เป่าน้ำก่อน ซี่เป่าน้ำบนสูง เร็ว ซี่เป่าน้ำบนสูงหน่อย
หลับบนเร็วครับ หลับบนโอ้ย
เป๊ปซี่เป่าน้ำบนสูง โอ้ น้องอ้อมทำเป๊ปซี่ไม่ทำครับเป๊ปซี่ไม่ทำ เป๊ปซี่มันจะเล่นน้ำอย่างเดียว เฮ้เฮ้หน่วย
เฮ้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 
กวาดขี้โคลนบนหัวเลยครับเผลอไม่ได้ <laughs> กวาดขี้โคลนแล้ว มุดล้างเองเลย เอาเร็วเร็วมุดหัวมุดหัว เอาเตะลึกเห็นแล้วเตะโตตกกระจูเฮ้มา โตตกกระจูมา
โอ้ยคืนมันนั่น ลง
โอ้
เห็นไหม
เฮ้เฮ้แน่
เวียนนั่นก็ทำไมพี่อย่างนี้
มามา แค่นั้นแหละ เอา ไปไป อาบไหมอาบไหมเอาลิ้นใส่หัวทำไม โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ย โอ้ย เฮ้ยหน่อยเฮ้ย เห็นไปเร็ว โอ้ย โอ้ยเร็ว โอ้ย โอ้ยไป เรียกไปใหม่ครับอาบใหม่ครับเมื่อกี้อาบเสร็จแล้วแต่ สาดขี้โคลนบนใส่หัวเลยครับผม พอแล้วอาบแล้ว สะอาดแล้ว สะอาดแล้วเป๊ปซี่มาเป๊ปซี่ มาตักน้ำข้างบนเร็ว มาสาดน้ำข้างบนเร็ว เดี๋ยวเอาดินใส่หัวอีกนะนี่ก็ให้อาบอีก
ตาบุญ ตาบุญ บุญ บุญบุญ โอ้ยตาบุญ
เป่าน้ำกันแล้วครับ เอาโมโมถึงลิงใดเถอะมา เร็ว ขึ้นบ้านเลยครับน้องอ้อมแท็กซี่ เอาเอา วันนี้อาบน้ำ ฮะ
แล้วกกระเดากก แล้ว
มา มาเร็ว เป๊ปซี่จะมาแสดงเอ้าเดินเดินข้ามเล็กเข้านั่นนะโอ้โหทำได้ยังไงนี่ฮะ โอ้โห เหลือของสจ บุ๊บเลย นู ดูเฉยดู ดูดูมันเฉย อ๋ออู้ อู้ คันคันคักคันคักคันคันในเถอะเยอะ กระน้อยจำไปสักเด้อ มารวดตัวปีอมรวดทองเฮ้อ โอ้คันมากเลยครับ ไอ้ทูคือใครอืม อืม
งานเขา งานเขาน่ะ
มา โถย อืม พอแล้ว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 สิ พอแล้วนี่ พอแล้วมา มา นี่ พอแล้ว มา เฮ้ย เฮ้ยมา